สวัสดีทุกๆคนกันเนาะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชม ได้มาทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ IG ตัวเองกันใครอยากจะเปิดการมองเห็นให้กับตัวโพสต์หรืออยากให้ได้เพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ IG หรือรูปภาพของ IG ลองมาดูและทำตามกันได้แบบง่ายๆได้เนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์นี้เลย เราจะมีการแปะลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของคอมเมนต์หรือว่าใต้คำอธิบายของตัวคลิปวิดีโอสามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เลยเนาะกับตัวเว็บไซต์นี้ แล้วเมื่อได้เข้ามากันแล้วเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เลยให้เราได้กดลงชื่อและสมัครสมาชิก ใครที่ไม่มีสมาชิกก็ให้กดสมัครสมาชิกกันไปก่อนได้เนาะ โดยการกดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย โดยให้เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลกรอกหัวข้ออีเมลรหัสผ่านอะไรยังไงเพื่อทำการสมัครสมาชิกใช้งานในตัวเว็บไซต์ หรือใครที่มีบัญชี Google ของตัว Gmail จะกดสมัครผ่านตรงด้านบนนี้แล้วก็ทำตามกันได้ โดยการสมัครเพียงแค่ขั้นตอนเดียวเอง โดยการสมัครผ่าน Google เนาะ หรือใครมีบัญชีกันอยู่แล้วแต่ย้อนกลับมาเพื่อที่จะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้กดคลิกที่ตรงด้านบนนี้กันไปได้เลยแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานเนาะ แล้วเมื่อเราได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้เราได้มาใช้งานและก็ทำการต่างๆกันได้ และก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้เนาะให้กับเราได้มาทำการใช้งานหรือซื้อในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือใครที่เข้ามาใช้งานทำการต่างๆกับแล้วไม่ได้มียอดเงินพอเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกหรือใครที่จะเข้ามาแล้วยอดเงินหมดกันไป จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน โดยการได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาหน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลย ให้เราได้เข้ามาเพื่อจะเติมเงินกันได้เนาะโดยมีช่องทางให้เราได้กดคลิกเข้าไป แล้วเขาก็ได้มีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้เราได้เลือกแบบนี้3ช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคารจะ True Money Wallet จะคริปโตเคอเรนซีถ้าเราจะเติมเงินเพื่อไม่ได้ใช้งานเราก็เลือกทำการกันได้เลยเนาะ3ช่องทางนี้ และถ้าเติมเงินกันได้แล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์จะกดย้อนกลับมาในตัวของเว็บไซต์เพื่อที่จะใช้งานทำการแล้วก็ทำแต่กันได้เลยเนาะ วันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มยอดไลค์ให้ตัวโพสต์ IG ให้ทำการกดคลิกเข้าไปในตัวแพลตฟอร์มของ IG แล้วก็มาเลือกที่ตรงหมวดหมู่กันไปนะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหนเนาะ เขาจะมีแบบนี้เลยให้เราได้เลือกประมาณนี้เนาะอย่างเพิ่มยอดไลค์ IG เนาะจะมีประมาณนี้เราจะขอเลือกเป็นอันที่2นี้รับประกัน45วันก็กดคลิกเข้าไป คุณผู้ชมก็เลือกตามที่ต้องการได้ เมื่อเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่นะนี้ให้เลือกกันต่อที่ตัวของบริการเลย บริการเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้กันแล้ว เราจะขอเลือกเป็นอันที่2นี้เลยเห็นเลยนะคะถูกกว่าบนเนาะ เมื่อเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาในส่วนของตัวโพสต์ IG ของตัวเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยกดที่3จุดเนาะ แล้วเขาจะขึ้นคำว่าคัดลอกก็กดมาเลยแต่ลิงก์ของตัวโพสต์แล้วแบบนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะเอาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์ของตัวคลิปเรียวของตัวโพสต์ IG กันแล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มขึ้นไป เมื่อได้ใส่ทั้งนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย และเมื่อได้สั่งซื้อกันได้แล้วในการสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ และก็ในการสั่งซื้อสามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ไปง่ายกันได้เลยเนาะ โดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ หากอยากที่จะเช็คดูว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนเกิดมีปัญหาข้องยังไงไหม กดเข้ามาดูกันได้เลยกับประวัติการสั่งซื้อว่าเขาอยู่ในระหว่างไหนของขั้นตอนเนาะ หากว่าเราดำเนินการกำลังดำเนินการก็ถือว่าปกติก็รอทำไปก่อนได้เลย แต่ถ้าเข้ามาเช็คดูแล้วมีการยกเลิกมีสถานะขัดข้อง เราก็จะได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋ว โดยหน้าต่างของตั๋วในด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อให้เราได้พิมพ์ มีข้อความให้เราได้พิมพ์เราก็จะสามารถที่จะพิมพ์กันไปเลยตามหัวข้อและข้อความในการแก้ปัญหา เมื่อพิมพ์กันเสร็จแล้วก็ส่งตั๋วเพียงแต่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการส่งเรื่องให้แอดมินได้เห็นถึงปัญหาของเราหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะแจ้งในตัวของเว็บไซต์หรือออเดอร์กันได้แล้วเนาะหรือที่ได้รูปภาพเราก็ทำการได้เหมือนกัน หรือใครที่ใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องขัดข้องสั่งซื้อตามปกติกันไปแล้ว อยากจะลองที่จะย้อนมาดูยอดเนาะว่าตอนนี้ยอด ไลค์ของตัวโพสต์ IG เราตอนนี้จะขึ้นมาบ้างหรือยังเนาะก็ลองกดกลับมาดูกันได้เลยเนาะในตัวโพสต์ว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาบ้างหรือยัง ตอนนี้เลยของเดิมจะมีที่หนึ่งเราลองนี้ได้จอกันดูเนาะว่าจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไง มันยังไม่ขึ้นมาเลยก็ยังจะมีอยู่ที่หนึ่งแบบเดิมแบบนี้เนาะเราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือตกใจกันไป เดี๋ยวก็ให้เราได้ทำการรอหรือว่าดูกันไปก่อนนะเราสักครู่ในระหว่างนี้ไม่ต้องไปใจร้อนเราก็จะรอเหมือนกันเพราะว่าในการทีการสั่งซื้อเขาก็จะมีการทยอยขึ้นมาของตัวยอดหรือบางครั้งสั่งซื้อกันไปแล้วยอดเขาจะเพิ่มขึ้นมาแล้วที่เหลือขึ้นมาสมทบหรือบางทีก็ต้องรอเวลาก่อนสักพักนึงแล้วเมื่อถึงเวลาเขาจะขึ้นมากับเราครบทีเดียวเราก็คอยดูกันไปก่อนได้เนาะแต่ในระหว่างนี้ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือไม่ให้เป็นการรอนานของท่านผู้ชมเราก็จะตัดภาพไปให้ทันทียอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือคิดเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เราได้ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้เนาะที่ได้ทำการซื้อกันไปนั่งรอสักครู่ ตอนนี้ยอดไลค์ที่ตัวโพสต์ของ IG เราพอได้ไปขึ้นมาแต่เจ็บเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว และก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยเนาะ ใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาทดลองใช้งานตาม ให้ลองกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้เอาไว้ให้ หรือว่าแปะเอาไว้ให้ในใต้คอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายเพื่อที่จะมาใช้งานทำตามกันได้เนาะ หรือถ้าใครที่เข้าไปใช้งานสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังสามารถที่จะให้กดเข้ามาในลิงก์แล้วก็เลือกใช้งานหัวข้ออื่นเพิ่มเติมเพื่อที่จะใช้งานต่างๆ ตามตรงที่เราสนใจกันได้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้การเพิ่มยอดไลค์ IG หรือว่าเป็นการใช้งานก็จะขอฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้เลย หากว่าสนใจยังไงก็ลองดูหรือถ้าดูกันแล้วทำตามแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณนะ